วัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลองกันเนาะพี่น้องเนาะ คืองวดวันศุกร์ที่28กับบ่เขาพี่น้องรถ นี่มาเบิ่งผลมือวันที่28กันก่อนพี่น้อง การลืม มันออก บนนี่มันออก4 3 9ล่าง24เนาะพี่น้องเนาะล่าง24ของอาจารย์ฉลองจับคู่บ่เขาพี่น้องเขาจะเลขวิ่ง เลขวิ่งเขาที่2ก็มีของเก่าให้เบิ่งเนาะพี่น้องมีหอยเม็ดเขา มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งนำ ของเพิ่นก็มีแต่27 21 26เลขบัดออก24เนาะพี่น้องเนาะ บ่เขา เลขวิ่งเขา2เขาตัวร่อง เนาะพี่น้องเนาะเอาเข้ามาตามกันต่อพี่น้อง ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเข้ามีหลุดหมด วันจันทร์ที่3มีนา วิ่งบน วิ่งบนล่าง เลข3ตัวมัน เลข3ตัวมันเลขประกบเนาะ โอ้แมนอยู่เพิ่นมีเลขวิ่นให้นำ เพิ่นมีเลขวิ่นมาให้นำไป4 5 2 7 9โอ้เพิ่นมีเลขวิ่นมาให้นำ มีวันจับชุด3ตัวแม่น ส่วนเลขวิ่ง บนล่าง 5 4เลขเป็นเลข เพื่อเน้นที่5เพื่อเน้นหาพี่น้อง จับคู่52 57 59โอ้ย59ไปเขียนเอาไว้เลขเก้าได้พี่น้องได้เลขเก้าได้ ย้ำคักๆเหมือนกันนะ59ได้พี่น้องได้42 47 49เพื่อพี่น้องงงนะพี่น้องเด้อเขียนใหม่59ย่านพี่น้องงงเลขตัวเดียวนั่นล่ะ59มันเขียนผิด เขียน572เทีย ส่วนเลข3ตัวนะพี่น้องเลข3ตัว2 5 2 5 5 7 สองคู่สองหางเลข3ตัว พี่น้องมาเบิ่งตัวเน้นได้อพี่น้อง มาเบิ่งตัวเน้น เพื่อเน้น25
ไปถึงแล้วเมื่อ
47
จะไปที่
57 59ตัวเดียวกันนะพี่น้องอันนี้ก็59คือกัน เพื่อนเน้น6คู่เน้น4คู่ได้อพี่น้องเด้อ6คู่เน้น4คู่ เอาพี่น้องเฮา มาเบิ่งนำกัน เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลองวันจันทร์ที่3มีนานี่ เลขวินเพิ่นก็มี4กับ5 2 7 9นี่เลขวินเด้อพี่น้อง ส่วนบนล่างเพิ่นให้วิ่ง5กับ4เพิ่นเน้น5ร่อง4ส่วนจับคู่นี่ก็52 57 59 42 47 49เลข3ตัวก็แม่น252 557เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเน้นแม่น52 57แล้วก็47แล้วก็59เด้อพี่น้องเด้อ6คู่ เน้นหาเอ้ย6คู่เน้น4คู่24มันออก42 24มันออกไปแล้วเป็นตัวร่อง49ออกไปแล้วครับเป็นตัวร่องเอ้ยบ่แม่น4994มันรัฐบาลไทยเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนามันออกกัน39เดี๋ยวเราเบิ่งไหม แม่น มันออก39เมื่อวันศุกร์นะ แล้วก็อันมันออก24อันนี้เป็น42เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพันได้ ก็ขอบบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนเรื่อยๆเฮงปังๆกัน จะเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม